เปิดงานตลาดเทศกาลดูผีเสื้อ บรรยากาศเปิดงาน Butterfly Night Market งานเทศกาลดูผีเสื้อปางครั้งที่ สิบแปด นายภูมิวัชร์ อุดมทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธี โดยมีนายเอกภพ โสภณ นายอำเภอเมืองสระแก้ว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมงาน Butterfly Night Market ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานอเนกประสงค์ สี่แยกสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว ภายในงานมีการจำหน่ายสินค้า OTOP ของที่ระลึก สินค้าเกษตร อาหาร กว่า ห้าสิบ บูธ นิทรรศการสายพันธุ์ผีเสื้อ ภาพถ่ายผีเสื้อ เส้นทางการท่องเที่ยว การแสดงศิลปวัฒนธรรม นักเรียนนักศึกษา การแสดงดนตรีจากศิลปิน นายภูมิวัชร์ อุดมทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้กล่าวว่า สำหรับจังหวัดสระแก้ว นอกจากนี้งานเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดาครั้งที่ สิบแปด ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา เดินวิ่ง ศึกษาเส้นทางธรรมชาติ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ณ อุทยานแห่งชาติปางสีดา ระยะทาง ห้า กิโลเมตร สิบจุดห้า กิโลเมตร และ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร กิจกรรมการประกวดภาพถ่ายผีเสื้อปางสีดา กิจกรรมคู่มือดูผีเสื้อปางสีดา กิจกรรมจังหวัดสระแก้ว ทั้งนี้การจัดงานเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดาของจังหวัดสระแก้ว จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนและท้องถิ่น สร้างภาพลักษณ์เป็นการเมืองผีเสื้อของผืนป่าภาคตะวันออก บริเวณอุทยานและพื้นป่าใกล้เคียง มีผีเสื้อมากกว่า ห้าร้อย สายพันธุ์ การดูผีเสื้อสามารถดูได้ตลอดทั้งวัน ช่วงที่เวลาที่เหมาะสม แก่การดูผีเสื้อมากที่สุดคือ ช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา และ สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา หรือในวันที่ฟ้าเปิดและมีแสงแดดส่อง ถึงเหล่าผีเสื้อสวยงาม ก็จะออกมาให้ได้ชมกันอย่างเต็มที่ค่ะ ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดของการจัดงานเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้ว โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ในการท่องเที่ยวเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดาครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคม ภายในงานจะมีกิจกรรมประกวดภาพถ่ายผีเสื้อปางสีดา กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา เดินวิ่ง ศึกษาเส้นทางธรรมชาติดังกล่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน